สวยคิวมีนะคะทุกคน มาดิรอบนี้เต็มแผงแน่นอน mega win มาแล้วเพื่อนได้เป็นหมาเหรอ หมาปะใช่หมาปะ น่าจะหมาแหละ ถ้าแมวน่าไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่หรอกทรงนี้นะ <laughs> น่าจะเป็นแมวไม่ได้นะเออ อุ้ยเท่าไหร่อ่ะ มันขึ้น mega นะทุกคน น่าจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอก อุ้ยสองพันอยู่ สองพันอยู่นะ สองพันอยู่นะ สองพันหกแล้ว สองพันเจ็ดแล้ว สองพันแปดแล้ว สองพันเก้า สามพันแล้วเพื่อน อุ้ยมันแพงกว่าพัดอีกเพื่อนสี่พันแปดสิบบาทนะคะทุกคน
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะ ตอนนี้นะเราก็อยู่ที่หน้าเกม Horus Eye นะคะนะดวงตาแห่ง Horus Eye นั่นเองนะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะเราก็เอาทุนมาที่ สามพันห้าร้อยเจ็ด บาทเท่านั้นนะทุกคน เกมนี้มันเล่นยังไงไม่รู้นะเพิ่งจะเคยลองเล่นนะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า อ่า เราเนี่ยอะ จะได้กำไรจากเกมนี้กันหรือเปล่านะเพื่อนขออนุญาตปรับเบ็ดกันสักนิดหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นเหมือนอ่าอะไรอะ อัตราการเดิมพันปะประมาณนั้น หรือมันซื้อฟรีเกมได้วะอะไรวะงงวะ เล่นแบบงงๆนะวันนี้นะเห็นเขารีวิวเห็นคนเล่นก็เลย ก็เลยลองอะไรใหม่ๆให้เพื่อนๆแบบ อ่าที่ติดตามอยู่นะดูเฮ้ยอะไรมันคืออะไรวะ กดไปเรื่อยอะตอนเนี้ย อันนี้มันคืออะไรอะ เหมือนโบนัสอะไรประมาณนี้เปล่าเพื่อน อ่าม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 า เราซื้อ free spin นะทุกคนเมื่อกี้ อ๋อมันสามารถซื้อฟรีได้เพื่อนเกมนี้นะไอเราก็คิดว่าแต่มันคืออะไรโบนัสอะไรสักอย่างนะทุกคนอะเกมนี้สามารถซื้อโบนัสได้ซื้อ free spin ได้นะคะทุกคน สิบสิบเอ้าไม่ได้มันแตกไงอะ มันต้องเรียงกันหรือป่ะใช่ป่ะ เรายังไม่ได้อะไรเลยนะ โอ้โหวายมาอยู่ไกลเกิน อ๋อ มันต้องเรียงกันแบบนี้นะคะ เพื่อนถึงจะได้นะทุกคน อืม ถ้ามันมาแบบมันไม่เหมือนโลมาเนาะ เอาโอเคได้มาเจ็ดสิบห้าบาทนะโหเฮียกุ้มเลยสัตว์ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เพื่อน เดี๋ยวเราจะปั่นเองหรือจะซื้อ มา ขอซื้ออีกสักรอบแม้ลดเบ็ดลงนิดนึง ไปเหลือสามสิบสองบาทสุดท้ายนะทุกคนเบ็ดยี่สิบนานเพื่อน มันไม่เรียงกันเลยเว้ยทุกคน ทำไงวะ เราจะได้อะไรปะเนี่ย เล่นแบบงงๆนะคะวันนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเริ่มทำความเข้าใจกับเกมแล้วทุกคนมันจะง่ายขึ้นนะเพื่อน เล่นครั้งแรกมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ กันทุกคนแหละ เชื่อเลยนะ เราก็ไม่ค่อยมายุ่งกับค่ายอื่นเนาะ ส่วนมากก็ พี จี อ่ะ พี จี เอ็ก โอ เอ็ม บี แค่นั้น ส่วนมาก เอ็ก โอ ก็มีแต่โลมานะเพื่อน เฮ้ยดวงตาคืออะไรอ่ะ อ๋อ โอ้โห อะไรอ่ะ เมกาวินเพื่อนๆ ได้พัดเหรอ เออ พัดพัดนะทุกคนได้พัดมานะคะ เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ นี่ไงดวงตา ฮอรัสอายนะเพื่อน ถ้าเราได้ดวงตามามันก็จะประมาณนี้นะ สองพันสี่สิบบาท เฮ้ย ดอกสุดท้ายคิดว่าจะไม่ได้อะไรซะแล้วนะคะทุกคนนะ อันนี้เหมือนเป็นเปิดไพ่ลุ้นเนาะ ลุ้นเปิดไพ่อย่างนี้ ข้างบนคืออะไรอ่ะทุกคน อ๋อ ให้เราเลือกนะคะ ว่าจะเอาสีแดงหรือสีดำนะคะ ก็ เออ อะไรวะ มาซื้อแล้วกันมา ขอซื้อโบนัสก็แล้วกันนะคะ เล่นแบบงงๆก็ซื้อแม่งอย่างเดียว ไอเรามันสายซื้ออยู่แล้วนะเพื่อน ไปจ้า สิบ free spin เผื่อแบบมันเข้าแบบ ไอ้นี่นะคะทุกคนแบบเหมือนดวงตามันมาให้เราอีกงี้นะคะ เมื่อกี้ก็ได้มา สองพัน เลยนะ ดวงตามาทีอ่ะ อุ้ยนี่ไงมาแล้ว โอ้ย แถวแรก โอ้ย <laughs> แถวแรกมันไม่มีทุกคน มาบวกมาเจ็ดสิบ เหลือสองรอบสุดท้ายแล้วอะ โอ้โหได้มาเจ็ดสิบบาทเองค่ะทุกคนอะไรอ่ะ งง ไอ้ลุ้นเปิดไพ่คืออะไรวะไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขอซื้ออีก เดี๋ยวขอปั่นเองก่อนนะทุกคนอ่ะซื้อแล้วแหละซื้อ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 มาเราซื้อแล้ว ว่าจะกดออกก็ไปกดซื้อเฉยเลยไม่เป็นไร เหลือยี่สิบสองบาทอยู่เลยเองอ่ะทุกคน ดวงตามาว่ะ ดวงตาได้อะไรบ้า โอ้โห แถวแรกมันไม่มีทุกคนถ้าแบบมันแถวแรกมันมีด้วยมันก็จะอืมมันก็จะโอเคเหมือนรอบแรกอะเห็นไหมที่มันมาแบบเต็มกระดานเลย เฮ้ย มาอีกตัวเคอุ้ยสวย อุ้ย แถวสอง แถวสองไม่มาพอแถวแรกมาแถวสองไม่มางงนะงง เฮ้ยโบนัสโบนัสอุ้ยคิดว่าจะฟรีในฟรีแล้วนะเพื่อนๆ ดวงตามาเฮ้ย คิวสวยคิวมีนะคะทุกคน มาดิรอบนี้เต็มแผงแน่นอน เมกาวินมาแล้วเพื่อนได้เป็นหมาเหรอหมาปะใช่หมาปะ น่าจะหมาแหละถ้าแมวน่าไม่ใช่น่าจะไม่ใช่หรอกทรงนี้นะ <laughs> น่าจะเป็นแมวไม่ได้นะเออ อุ้ยเท่าไหร่อ่ะมันขึ้นเมกานะทุกคน น่าจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอก อุ้ยสองพันอยู่ สองพันอยู่นะสองพันอยู่นะ สองพันหกแล้วสองพันเจ็ดแล้วสองพันแปดแล้วสองพันเก้าสามพันแล้วเพื่อน อุ้ยมันแพงกว่าพัดอีกเพื่อนๆสี่พันแปดสิบบาทนะคะทุกคน อืม ไหนเรามาลองลุ้นไอตัวไพ่ดิ มันคืออะไรวะ มันคืออะไรอะตัดจบเลยได้ปะตัดจบเลยได้ไหมอะ งงอะ เออไม่รู้อะทุกคนมันคืออะไรอะ ช่างมาเถอะเออนะคะเดี๋ยวอุ๊ยไหนลอง เอ้ยเงินเพิ่มมาพันหนึ่งเพื่อนๆ เหมือนแบบถ้าเราเลือกอะไรประมาณนี้นะโอ้โหทุกคนเราได้กำไรมา ห้าพัน แล้วพอเลยตัดจบเลยก็แล้วกันนะคะขออนุญาตไปถอนเงินก่อนนะคะได้กำไรมาแบบงงๆเล่นแบบงงๆนะคะเดี๋ยวขอไปทำความเข้าใจกับเกมใหม่นะคะจะได้มาอธิบายให้แบบเพื่อนๆได้เข้าใจกันง่ายขึ้นเนาะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบาย